ราศีต่อไปเป็นราศีของกรกฎของเดือนพฤศจิกา ในราศีกรกฎเนี่ย มันมี ไพ่เลข5รออยู่ ไพ่เลข5เปรียบเสมือนว่าทำอะไรแล้วมีการ เกื้อหนุนจากผู้ใหญ่ เราก็จะมาเปิดไพ่ รองลงไปนะครับ ไพ่รองลงไปเป็นเบอร์4เพราะฉะนั้นในราศีกรกฎเนี่ย ทำงานเนี่ยจะได้ปรับตำแหน่งนะครับ จะมีเจ้านายส่งเสริม หรือจะมีถ้าจะเปลี่ยนงานนี่นะครับ ก็สมหวังถ้าคิดจะเปลี่ยนนะแต่ถ้าอยู่ที่เก่าก็จะได้ ปรับตำแหน่งขึ้นมา ส่วนการเงินในราศี ของกรกฎเดือนพฤศจิกาเนี่ยมันเป็น4กับ5มันเป็นที่ว่าเงินเนี่ยมันเข้ามา ได้แต่มันจะมีการลงทุน นะครับ เพราะฉะนั้นในราศีกรกฎเนี่ย จะมีการเดินทาง ปรับปรุงที่อยู่อาศัยหรือมีความจำเป็นที่จะต้องขยายบ้านทำบ้านนะครับ ส่วนเรื่องของความรัก อาจจะลงเอยกันถ้าคนที่มีคู่กันอยู่ แต่คนที่แต่งงานไปแล้วอาจจะมีการ รวมตัวกันไปซื้อบ้านนะครับ แล้วก็มีการเดินทาง นะฮะในราศีนี้ ส่วนสุขภาพ ในราศีของกรกฎ เป็นคนที่ว่าค่อนข้างจะคิดมากวิตกกังวล นะครับ กรกฎก็คือปูเนี่ยเวลามันตกใจปั๊บมันก็ จะเข้าไปในรูเลยมันก็เช่นกันนะครับ แต่ว่าปีนี้ในราศี กรกฎในเดือนพฤศจิกาเนี่ยได้4กับ5ก็ถือว่าเป็นเลขดีนะครับ ต่อไปเราก็มาดูใน ราศีสิงห์ ราศีสิงห์เนี่ยได้มีไพ่รออยู่แล้ว คือรูปเบอร์7สีแดง นะครับ เป็นราศีที่กำลังจะมีการริเริ่ม ใหม่ก็มาเปิดดู บังเอิญ เป็นเลข17คือเลขแห่งความสว่าง เพราะฉะนั้น1บอกเลยว่า ถ้าได้งานเนี่ย กำลังจะมีงานใหม่เข้ามา หรือมีคนเสนองานใหม่มาให้ทำแต่ถ้าอยู่ที่เก่าเนี่ยก็จะได้ปรับปรุงขึ้นมา แล้วเลข17เนี่ย ก็จะได้บริวารนะครับ หรือบริวารเก่าออกได้บริวารใหม่มา ส่วนเรื่องของการเงิน ในเดือนพฤศจิกาเนี่ย1มีเงินเก่าเข้ามาที่สะสมมาก็อาจจะเอาไปทำ บ้านหรือไปเริ่มต้นหรือไปทำงานเสริมขึ้นมานะครับ ส่วน ความรัก <coughs> ของในราศีนี้ นะครับ ก็ อาจจะแต่งงานกันนะครับ ส่วนสุขภาพในราศี สิงห์ เป็นคนใจร้อนนะครับ ต้องระวังเนี่ย เรื่องของ ความที่ใจร้อนทำให้เกิดความเครียดและเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ อาจจะมีโครงการจะต้องไปทำฟันอะไรพวกนี้นะครับ หรือเกิดการ ปวดเมื่อย นะครับ เพราะฉะนั้นให้กินน้ำให้เยอะๆหน่อยนะครับ ต่อไปก็เป็นราศี ราศี กันย์ นะครับ ราศีกันเนี่ยตามลักษณะของราศีกันเนี่ยมันเป็นราศีพรหมจรรย์ เป็นราศีแห่งการ รอคอยก็มาเปิดดูนะครับได้ไพ่เบอร์อะไร ไพ่เบอร์3วันนี้การรอคอยของในราศีกันในเดือนพฤศจิกาเนี่ยเรื่องการงานนี่รอคอยขึ้นตำแหน่งก็จะได้ปรับขึ้นตำแหน่ง นะครับ แล้วก็ มี การเงินก็มีโชคลาภหรือถ้าคนที่ มี เช่นคน วัยรุ่นหรืออะไรพวกนี้มันก็จะได้การสนับสนุนจาก แม่ หรือ ได้การส่งเสริมจากแม่นะครับส่วนคนที่กำลังเรียนอยู่อาจจะไปเรียนต่อนะครับแดนไกล นะครับส่วนคนที่ มีความรักอยู่เพราะในราศีกันเนี่ยความรักมันเป็นคนที่เลือกมากหรือต้องรอคอยนะครับ ก็อาจจะ ประสบความสำเร็จในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ส่วนสุขภาพในราศีกันเนี่ยมันจะทำให้เกิดการท้องผูก นะครับ ต้องกินน้ำเยอะๆหรือทำให้ เมื่อยหลังจากการนั่งมากเกินไปนะครับต้องระวังหน่อยนะครับ ก็ราศี กันก็เป็นราศีอย่างนี้นะครับเดี๋ยวต่อไป จะเป็นราศี ส่วนคนที่ได้ฟังได้ชมแล้วนะครับถ้าเกิดสนใจอยากจะรู้รายละเอียดให้มากกว่านี้ เชิญติดต่อข้างล่างนี้นะครับ ขอขอบคุณครับ